ร้านดีเวียนช็อปจำหน่ายกล่องสุ่มไก่ตัน ราคาถูก สินค้าแนะนำกล่องสุ่มไก่ตัน มีโอกาสได้รับ ID มูลค่าสูง และกล่องสุ่มไก่ตัน การันตีไก่ตัน 100% อันนี้คือได้เลยนะ และยังมีกล่องสุ่ม Robux ลุ้นรับรางวัลใหญ่ 22,500 Robux และยังมีรางวัลเล็กก็คือ 400 ถึง 1,700 Robux นั่นเอง และนอกจากนั้นยังมีกล่องสุ่มไก่ตันผลตื่น และกล่องสุ่มดาบโยรุ 20 point โคตรถูก ยังไม่หมดแค่นั้น ไก่ตันการันตีผลตื่น 6 หมัด หมัดใหม่ผลตื่น 100%ราคาเพียงแค่ 79 point ได้ ID ไปเลย 100%อย่าลืมมาสุ่มกันด้วยนะครับ เพียงแค่ทุกคนกดเข้าลิงก์ใต้คลิปนี้ ทุกคนก็จะเจอกับกล่องสุ่มที่โคตรเยอะ และทางเพจ Deviant Shop นะครับ ก็จะมีกิจกรรมนู่นกิจกรรมนี่นะครับ กิจกรรมแจกรหัสก็มีนะครับ ยังไงก็อย่าลืมไปร่วมกิจกรรมกันได้เลยนะครับ Deviant Shop เอาล่ะทุกคนในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาทำการทำสูตรสุ่มผลอีกแล้วนะครับ ซึ่งในสูตรสุ่มผลในคลิปนี้นะครับจะเป็นสูตรสุ่มผลสายฟ้านะครับ ก็ ไม่ลีลาเดี๋ยวเราไปดูสูตรที่1กันเลยนะครับ เพราะว่าผมจะรีบไปอาบน้ำมันร้อนมากๆช่วงเนี้ย ไม่พูดมากทำเพลงนะครับ ไปดูสูตรที่1บอกว่าถ้าไม่ให้เดี่ยวโดนแน่ จะบอก GM ถ้าไม่ให้ผลสายฟ้าตีพ่อค้า1ทีสุ่ม 50% รู้สึกว่าสูตรนี้มันจะ 50% น้อยเกินไปอ่ะ ทำหรือเปล่าหรือไม่ทำดีทำดีกว่า สำหรับสูตรนี้นะครับ ตีพ่อค้า1ทีแล้วก็สุ่มนะ มึงบอกกูว่าให้มึงเดินมาสุ่มก็เสร็จโอ้โห ผลประตูเฮ้ย เอาจัดเอาอยู่นะ ผลประตูเอาอยู่นะเอาเลยบอกว่าเลยผลประตูเอาอยู่นะเออ แต่ก็เกลือ เซตหยอกคนสุ่มบอกว่าครับลุง สุ่มอยู่ข้างหลังลุงด้วย สูตรนี้มันออกเก๋ๆนิดนึงนะ สำหรับสูตรนี้นะครับผมขอมาสุ่มที่โลกหนึ่งนะเซตหยอกคนสุ่มแล้วมันเซตหยอกไงวะเฮียเดี๋ยวเราอยู่ข้างหลังคนสุ่มแบบนี้ละกันเอออยู่ใกล้ๆนี้แหละแล้วก็บอกว่า ครับลุง และกดสุ่มเลย สูตรนี้กี่เปอร์เซ็นต์วะ พ่อมึงอะขอผลอะเอาไปน้องเอาพี่ให้เลยเนี่ยเอาไปเลย บอกว่าอยากได้แตงโมได้แน่นอน100,000%หรือเปล่าเนี่ยสงสัยไอ้นี่หิวแตงโมชัวร์เลยกูว่า อยากได้แตงโม และสุ่ม ผลสั่น แต่ก็ไม่ใช่ผลที่ต้องการ ไปสู่ต่อไปและสำหรับสูตรต่อไป เดินเข้าไปหาคนสุ่มเปิดนาคิและสุ่มขอบอกก่อนเลยนะครับว่าสูตรนี้ผมได้ผลรูมแล้วนะครับทุกคน ซึ่งสูตรนี้ผมทำแล้วนะครับแล้วก็ผมลืมอัดคลิปนะ ผมทำตั้ง3สูตรอะทุกคนแบบผมโคตรเสียใจสูตรเนี้ยแบบผมได้ผลรูมเนี่ยผมสุ่มได้ผลรูมในสูตรเนี้ยมาเดี๋ยวเรามาลองอีกทีเผื่อทุกคนแบบยังไงอะเผื่อทุกคนแบบ ไม่เชื่อไงว่าสูตรมันได้ผลรูมจริงนะ เปิดอาคิและกดสุ่ม มันผลเหี้ยอะไรเนี่ยแต่ผมได้ผลรวมจริงนะอันนี้ผมพูดจริงเลยผมได้ผลรวมจริงนะตอนผมสุ่มทีแรกอะทุกคนแต่มันอาจจะเป็นเพราะเวลาหรือว่าเป็นเพราะอะไรไม่แน่ใจเหมือนกัน เสียดายไม่ได้อัดคลิปลืมอัดเวนกระโดด5ครั้งซ้าย skill ผลทุก skill ยืนบนหัวคนสุ่มได้แน่ 100% ผลสายฟ้าต้องลองดูอ่ะนะ กระโดด5ครั้งนะครับ1 2 3 4และ5แล้วก็ซ้ายทุก skill ของที่เรามีนั่นแหละ ส่วนคาบูสะนี่ไม่มี skill นะครับขอเป็นการยิงแล้วกัน ประมาณนี้ <laughs> แล้วก็กดสุ่มได้เลย ได้แน่นอน 100% ผลสายฟ้า ผลเดิมนี่ว่ะ โอ้โหพิมพ์ว่า เทพทอขอพลังหน่อยแล้วกดสุ่มได้ผลสายฟ้า 80% นะก็สำหรับสูตรนี้ก็จะน้อยกว่าสูตรเมื่อกี้นะครับสูตรเมื่อกี้ 100% เลย สำหรับสูตรนี้ต้องลองนะครับเผื่อแบบเทพทอมีจริง ปุ๊บและกดสุ่ม พลังเทพทอจงมา กูว่าผลเดิมซัว กูว่ายังไง ไม่ใช่ผลเดิมแต่กากกว่าเดิม พลังเทพทอไม่ได้มึงไอเวนสูตรต่อไป1บอกว่า1บวก1เท่ากับ999หรือว่า999นั่นเองได้ดีสูตรนี้มีคนกดไลค์ตั้ง3ไลค์เลยนะครับต้องลองและกดสุ่ม สายฟ้าจงมา รู้สึกว่ากูได้ผลซ้ำผลเดิมนี่ 3-4 รอบแล้วนะ ชีวิตนี้สร้างดวงซวยจริงๆอะไรวะไปดูสูตรต่อไปกันเดินช้าๆตั้งแต่หน้าเกาะลิงแล้วสุ่มมาสูตรนี้กูว่ามันต้องมาแล้วแหละจังหวะเนี้ย เดินช้าๆ อันนี้จะเดินช้าแล้วแหละ และกดสุ่ม กูเห็นตั้งแต่คำแรกเลยผลไม้แห่งความรัก อีเวนเอ้ยเกลืออีกแล้วครับทุกคนชีวิตสร้างสุดแสนเศร้าจริงๆ วิ่งรอบคนสุ่มข้างซ้าย3ครั้งกระโดดบนหัวคนสุ่ม10ครั้งสุ่มได้พระได้สายฟ้าโมจิพูดจริงครับ ส่วนนี้ก็น่าลองมันก็น่าลองทุกสูตรแหละ โอ้โห อะไรมาเนี่ยเดินไปทางซ้ายมือนะครับคนสุ่มผลนะ1 2นี่2โอเค และ3แล้วก็ยืนบนหัวคนสุ่มหรือว่ากระโดดบนหัวคนสุ่ม10ครั้งนะครับ1 2และ3 4 5 6 7 8 9 10และกดสุ่มนะครับ อันนี้งงนะเนี่ยว่าอันนี้งงนะเนี่ยอันนี้งงจัดเลยมึงโดดเพื่ออะไรอะไรแบบเนี้ย มาตั้งแต่คำแรกแล้วตัว C เนี่ยกูรู้เลยว่าต้องเป็นผลเนี้ยอังผลบาร์กี้ซัวกูว่าอะไรไงไอ เชี่ยให้พิมพ์ว่า GG และกดสุ่มแน่ สูตรนี้มันก็ง่ายอีกแล้วไงโอ้มันง่ายทุกสูตรเลยอะ GG และกดสุ่ม ให้ทุกคนเดาว่าได้ผลอะไร ก่อนจะสุ่ม กดไลค์กันก่อนและกดสุ่ม <gasps> หมอกด กูได้ผลลูมเฮ้ยไม่ใช่ผลลูมนี่หว่าเขาเรียกผลอะไรวะผลเงาเออนี่แหละได้ผลแรนะวันนี้ก็เป็นผลที่แรแล้วก็สีแดงนะครับ กดเก็บไม่ได้ครับเพราะว่ามีแล้วเฮ้ยมันแรกว่าโมจิอีกทุกคนดูดิ งั้นเราจะไปแลกกัน Gravity เหรอกดดีกดเลยเนี่ยสวยเลยแบบเนี้ยเขาไม่มีผลอันนี้เงาพอดีเลย แล้วขอผล Gravity นะ CHOA คืออะไรอ่ะ เฮ้ยมันกดว่ะมันเอาว่ะ เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ เสร็จกูแน่ สวย อ่ะอ๋อโอเคงั้นเราเอาผลนี้เก็บ โอเค ตอนนี้มีผลแล้ว6ผลนะครับทุกคน ดีเกิน งั้นไปดูสูตรต่อไปกันกดสุ่มเลยครับ สูตรนี้มันก็ง่ายอีกแล้วอ่ะมันง่ายเกินอ่ะเออ มันจะง่ายทุกสูตรแบบนี้ไม่ได้นะ แต่ว่าสูตรเมื่อกี้มันง่ายแต่มันได้ผลแรงไงสูตรนี้มันแบบมัน ออกจากแบงแหวกแหวกแหวกแนวนิดนึง เดินไปโง่ๆแบบคนสุ่มขอเซ็ตจ่อ สุ่มได้ผลสายฟ้าหิมะพะ สำหรับสูตรนี้นะครับเดินไปโง่ๆนะครับ และบอกคนสุ่มผลว่า ตามนี้ครับ แต่กูไม่ได้คิดจริงนะ กูไม่ได้คิดจริงนะ และกดสุ่มเลย ซึ่งมันจะมีผลพระผลสายฟ้าและโมจินะครับทุกคนและกูได้ผลเฮี้ยเลยเนี่ยสูตรสุ่มผลสายฟ้าให้พิมพ์ว่าโอ ให้พิมพ์ว่าไอ้กากคนสุ่มไอ้อ่อนคนสุ่มไม่มีผลสายฟ้ากากากอ่อนๆ พิมพ์ว่า5555บวก ให้เอาผลหลักล้านดีๆออกมาโชว์ สุ่มได้ผลหลักล้าน 100% เฮ้ยไม่ใช่ สุ่มได้ผลสายฟ้า 100% กดสุ่ม ผลสายฟ้า 100% จริงเหรอ นี่มันผลหนามนี่ป่ะผมมีสูตร 100% 1เดินไปอย่างโง่ๆ 2สุ่มได้ผลสายฟ้า 95% แล้วมึงจะบอก 100% เพื่ออะไรเนี่ยเดินไปแบบโง่ๆนะครับเดินแบบโง่ๆเลยนะ กูจะไปไหนดีอะเฮ้ยกูจะไปสุ่มผล ไม่ใช่กูจะไปไหน กูจะไปรับ quest ฟาร์มไม่ใช่ กูจะไปไหน เดินโง่ๆเดินโง่ๆและกดสุ่ม อ๋อกูจะสุ่มผลนี่ป่ะ ได้กิโลครับผม ได้กิโลครับ ไอ้สัสช่องทางการติดตาม BMKTV ช่อง YouTube BMKTV อย่าลืมมาติดตามกันด้วยนะครับ ช่อง TikTok BMKTV 12 อย่าลืมมาติดตามกันด้วยนะครับ ผมลงคลิปทุกวันเลยนะ แล้วก็ ขาดอีกอย่างหนึ่งนะครับทุกคน Facebook BMKTV Waetthaisong นะครับ ก็อย่าลืมมาแอดเพื่อนมาติดตามทางช่องทางนี้ได้นะครับ แล้วก็ผมฝากอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับว่า ผมกลับมา stream ทุกวันแล้วนะครับ ทุกคนก็อย่าลืมมาให้กำลังใจมาเล่นด้วยกันได้นะครับ ทาง stream BMKTV เลยนะครับ